สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเร่งรีบกันนะคะ กุ้งผัดพริกเผาค่ะ เอากระทะตั้งไฟค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ เปิดไฟนิดนึง ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ก็เจียวให้เหลืองก่อนนะคะ ให้หอมหอม น้ำมันเหลืองแล้วก็ใส่กระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งยังแข็งอยู่เลย <laughs> แช่ฟรีซไว้ อันนี้เมนูเร่งรีบค่ะ กุ้งก็เริ่ม ดีดตัวแล้วค่ะ นั่นคือเริ่มสุกแล้วค่ะ ก็ใส่ พริกหยวกกับ หอมใหญ่ลงไปนะคะ เราชอบผักใส่ไปเลย ชอบผักเยอะๆดีค่ะไม่อ้วนดีด้วยค่ะ เราก็จะมาปรุงกันนะคะ ใส่พริกเผาไป วันนี้ไม่ได้เป็นพริกเผาตำเองนะคะ จะเป็นพริกเผาซื้อ เพราะไม่อยากแบบให้มันเผ็ดมากอะค่ะ ใส่พริกเผาลงไปสักเนี่ยค่ะ ช้อนโต๊ะก็ไม่เผ็ดนะคะ พริกเผาซื้อ ใส่น้ำมันให้มันหอมๆสักนิดนึง สีสวยด้วย ก็ใส่น้ำมันหอยสักนิดหนึ่งนะคะ สักช้อนชาหนึ่ง ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดพริกเผานี่ก็จะออกหวานนิดๆนะคะ ใส่น้ำเปล่าสักนิดหนึ่ง ผัดสักแป๊บนึงนะคะ ให้พอพริกกับหอมใหญ่มันแบบสลบนิดนึง แต่ว่าไม่ไม่ให้เละอะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดือดพวยพุ่งมากเลยค่ะ <laughs> คุณสามีกลับมาแล้วค่ะ <laughs> เราก็จะใส่ต้นหอมนะคะ ปิดไฟค่ะ น่าทานมาก คือต้นหอมที่นี่ใหญ่มากค่ะ ใส่ลงไปนี่ไม่อยากจะสลบเลยนะคะ <laughs> ต้นมันใหญ่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลย คือส่วนมากลิ้นผัดก็จะมีน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณสามีชอบค่ะ <laughs> ชอบให้มีน้ำ โอเคค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเมนูดีๆค่ะ อันนี้กุ้งผัดน้ำพริกเผานะคะ สวัสดีค่ะ